ฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการใช้กาแฟของแม่มด Coffee ในการควบคุมน้ำหนักครูมีวิธีการกินให้ กาแฟ1หรือ2ซองก่อนอาหารมื้อหลัก ก่อนอาหารมื้อหลัก มื้อไหนมื้อหลัก มื้อเช้าถูกไหมมื้อเช้าทุกคนต้องกิน กาแฟ1 ถึง 2ซอง1ซอง70แคลอรี่2ซอง140แคลอรี่แล้วดูอาหารที่เรากินเข้าไปด้วย ว่ามันจะให้แคลอรี่เราเยอะไหมกินมื้อละ1 ถึง 2ซองน้ำ1แก้ว อ้าว ชงไว้ยังไม่ได้กินเลยสงสัยจะต้องได้กินบนรถ <laughs> สงสัยต้องได้กินบนรถ นี่คือ1มื้อนะ1 ถึง 2ซองน้ำ1แก้วแล้วก็กินน้ำตาม1แก้ว แล้วระหว่างวันนะทยอยกินน้ำประมาณ 2-3 ลิตรก็คือ 2-3 ขวดใหญ่นั่นแหละเพื่อให้ร่างกายใช้น้ำในการเผาผลาญถูกไหม การขับของเสียออกการดีท็อกนะการดีท็อกการเผาผลาญพลังงานต้องใช้น้ำครูแม่เก๋สวัสดีค่ะหนึ่งในวิซ่อมหนึ่งในผู้บริหารของบริษัทแม่มดออนไลน์จำกัด การดีท็อกการเผาผลาญพลังงานต้องใช้น้ำเป็นตัวหลัก คุณลูกค้าฟังนะคะคุณลูกค้าฟังนะคะ ทำไมครูถึงบอกต้องกินน้ำวันละ 2-3 ขวด น้ำช่วยในการขับของเสียที่สารสกัดในกาแฟเนี่ยขับออกมาเพราะไม่ใช่แค่มีแค่สารสกัดที่ใช้คุมน้ำหนักมันมีสารสกัดตัวอื่นด้วยที่ช่วยลดไขมันที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดช่วยขับของเสียในเลือดช่วยให้ตับให้ไตขับของเสียฉะนั้นเราต้องกินน้ำฉะนั้นเราต้องกินน้ำใครที่บอกว่ากินกาแฟแล้วทำไมไม่เห็นน้ำหนักลด กินน้ำน้อยไปไหมกินผิดวิธีไหมกินก่อนอาหารแบบไม่ถึงครึ่งถึง1ชั่วโมงไหม แล้วพอกินกาแฟไปแล้วเนี่ยสมมุติกิน2ซอง140แคลซัดข้าวไปอีก1จานไหม ซัดเค้กไหมซัดกาแฟสดซ้ำไปอีกไหมชาเขียวเนี่ยซัดซ้ำเข้าไปอีกไหมโอ้โหรู้สึกจะแรงมื้อนั้นจะเป็นมื้อหนัก